เอาละครับ
แชมป์เชลซีแชมป์นะเว้ย
นาทีสำคัญครับผม
โอ้ย
บาสเตียนชวาไซเกอร์ครับ
เก็บเก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศ
ยิงไม่เข้าครับ
เก็บบรรยากาศครับ
เออ
เรากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ครับผม ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ โอ้
เอาละครับ ตอนนี้ทุกคน
ดูดูภาพดูภาพ
ทุกคนกำลังลุ้นนะครับลูกสุดท้ายใครยิงครับเนี่ย
คือเข้าคือเป็นแชมป์
เข้าเพื่อแชมป์ครับ
เข้าเพื่อแชมป์ สั่งลาเลยเพื่อนสั่งลาเลย สั่งลาเลย
แปดสิบบาท แปดสิบบาทวางตังค์
ยิงโด่ง ยิงอัด ยิงอัดแล้วถอดเสื้อสะใจนะ
เฮ้ยอุ้ย มีมีการอ่านท่าดีใจแล้วอ่ะ
เฮ้ยเวอร์ไปพี่เจ็บขา เฮ้ยมันตั้งตั้งอยู่เอาลูกขึ้นดิ ดีดี แชมป์ครับ แชมป์ครับ
สุดยอดครับ
แชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับผม สุดสุด สุดยอดอ่ะไม่ เก็บบรรยากาศเลยเก็บบรรยากาศในจอทีวี
มันมัวพี่ต้องไปใกล้ๆพี่ต้องเดินมาใกล้ๆ
มัวมัวไม่เป็นไร เฮ้ยยังไม่เปลี่ยนสี
โอ้โหตลาดการเห็นเอง
เฮ้ยสีมันเปลี่ยนอ่ะ